พี่สำเร็จ นอนอย่างมีความสุขเลยค่ะเพื่อนๆเออนั่นน้องนำโชคก็อยากมาเล่นกับพี่สำเร็จ อืม พี่สำเร็จก็นอนอย่างเดียวไม่สนใจเลย พี่สำเร็จ อืมนั่นนั่นนั่นน้องนำโชคก็ได้ของเล่นแล้วน้องนำโชคอ่ะ อืมเออแม่ไม่มีเวลา แม่ไม่มีเวลาเล่นกับน้องหมาเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันๆมัวแต่ยุ่งกับเรื่องงานค่ะ พี่สำเร็จนอนอย่างเดียวเลยเฮ้ยฮะก็นอนอย่างเดียวเลยลูกพี่สำเร็จ ฮะมึงก็ ทักแม่มึงไปไรเอ้ยเอ้ยนอนอย่างเดียวเลยเฮ้ยสำเร็จอืมฮะมึงก็นอนอย่างเดียวเลยนะลูกสำเร็จ <laughs> มึงยังอยู่อยู่ไหมสำเร็จใครกินขนม ใครจะกินขนมเอ้ย ใครกินขนมแม่มีมะละกอนะเอ้ยแม่มีมะละกอ กินไหมใครจะกินมะละกอ ฮะ สำเร็จ กินมะละกอไหมลูกมึงกินไหมมะละกอหน่อยฮะเออป้าโปมะละกอมาสิป้าโป ป้าโปมะละกอมาสิ เออไอ้สำเร็จไม่ยอมลุกนั่นนั่นไอ้น้ำโชคมาแล้วมันได้ยินว่ามะละกอมาแล้ว
ใครกินมะละกอ
นั่น นั่นนั่นเห็นไหมเออ
ฮะ
เออนั่นมึงอยากนอนดีหลายอยากนอนดีหลายเห็นไหม แม่แกล้งเอาซะ <laughs> แม่แกล้ง บอกว่ามีมะละกอมันถึงลุกนี่
มา
ถ้าไม่บอกว่ามีมะละกอไม่มันไม่ลุกเลยเนี่ยหืม
มึงบ่ต้องหวัดดีเลยมึงบ่ต้องหวัดดีเลยหนีจากมึงแล้วหืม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 
เนี่ยสำเร็จหืม ถ้าไม่บอกว่ามีมะละกอนี่มันไม่ยอมลุกเลยเนี่ยค่ะเพื่อนๆ
หืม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 
<laughs> อ้าวพี่แดงก็มาแล้วพี่แดงทีนี้ นั่น
อืมอืม้
เอ ยนอนมีความสุขจริงไอ้สำเร็จนี่หืม เออ
อืมอืมอืม
อืม ถ้าไม่บอกว่ามีของกินนี่มันไม่ยอมลุกเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้แม่แกล้งพี่สำเร็จ <laughs> แม่แกล้งพี่สำเร็จ <laughs> นอนอย่างมีความสุขเลยพี่สำเร็จนะอืม
เฮ้ย
เอ้ยเป็นแผลเต็มตัว วันนี้แม่ทำแผลให้วันนี้ พี่แดงนั่นแหละกัดพี่สำเร็จ <laughs> ทั้งคอทั้งท้อง เอ้ย ไม่ทำไม่ได้เลยแผลมันเป็นหนองมันต้องทำ นั่น
บ้านกันเด้อ
หูก็เป็นแผลด้วยค่ะเพื่อนๆ อืม
อยู่บ้านกันนะ
พี่สำเร็จก็ทนจริงๆพี่สำเร็จอ่ะ เป็นแผลก็ไม่เคยร้องเจ็บปวดเลยพี่สำเร็จ อืม เออ <laughs> นั่น น้องหมาหยอกกันทางโน้นค่ะเพื่อนๆอืมพี่สำเร็จวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมพี่สำเร็จค่ะเพื่อนๆพี่สำเร็จไม่สนใจ นอนอย่างเดียวแม่เลยกวนค่ะ พอบอกว่า ใครจะกินมะละกอถึงลุกกับเพื่อนๆพี่สำเร็จ <laughs> ใครจะกินมะละกอ ใครจะกินมะละกอเฮ้อใครจะกินมะละกอหืมกินไหมใครจะกินมะละกอหืมแม่มีมะละกอนะแม่มีมะละกอนะ <laughs> แม่กวนน้องหมากับเพื่อนๆแม่กวนน้องหมา <laughs> ถ้าไม่บอกว่ามีมะละกอมันไม่ลุกจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่วันนี้แม่แกล้งพี่สำเร็จด้วยค่ะเพื่อนๆ มันนอนอย่างเดียวไม่สนใจค่ะ พอบอกว่ามีของกินมันถึงลุกค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอให้เพื่อนๆชม น้องหมาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ